วัดทรงธรรมวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารนั้น พระประธานในพระอุโบสถ มีนามว่า พระพุทธมหามุนีทชินสี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยสุโขทัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้นำมาประดิษฐานไว้ ในคราวเสด็จมาถวายผ้าพระกฐิน ประมาณพ.ศ. 2401 พร้อมกับพระองค์อื่นๆ อีกหลายองค์ แต่ต่อมาพ.ศ. 2500 ก็ได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้น บรรจุลงในเจดีย์ ในการฉลองพระพุทธศาสนาครบ 25 ศตวรรษ องค์พระประธานประทับนั่งอยู่เหนือฐานสิงห์ยกสูง ลักษณะนิยมในงานศิลปะรัตนโกสินทร์ หน้าฐานมีแท่นประดิษฐานรูปพระอัครสาวกสององค์ คือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร พนมมือ ศิลปะรัตนโกสินทร์ น่าจะสร้างขึ้นทีหลังพร้อมกับพระอุโบสถ หลังจากอัญเชิญพระประธานมาประดิษฐานแล้ว พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย ถือว่าเป็นพระพุทธรูป ที่มีศิลปะงดงามที่สุดของประเทศไทย ส่วนในพระวิหาร มีพระพุทธรูปตั้งอยู่หลายองค์ แต่องค์ที่สำคัญที่สุด คือพระปางยืนห้ามญาติ ศิลปะแบบอยุธยาตอนกลาง หล่อด้วยสำริด ประทับยืนอยู่ในซุ้ม ศิลปะมอญพม่า พระพักตร์กลมแป้น พระโขนงโก่ง พระเนตรหรี่ต่ำลง พระโอษฐ์ค่อนข้างกว้าง ขมวดพระเกศาเล็ก พระรัศมีเป็นเปลวสูง แสดงให้เห็นเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนกลางอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีงานแกะไม้สลัก ที่วิจิตรงดงามอีก2 ชิ้น ฝีมือช่างชั้นครู เป็นรูปชูชก ยืนถือไม้เท้า กับนางอมิตดา นั่งพับเพียบ ลวดลายสวยงาม ซึ่งหาดูได้ไม่ง่ายนัก และที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือ รูปแกะสลักท้าวเวสสุวรรณ ปางเสวยสุข ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ เป็นดำริของท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ให้ช่างแกะสลักมาจากต้นตะเคียนที่ยืนต้นตาย นับว่าเป็นศิลปะที่สวยงาม อ่อนช้อย หาดูได้ยากนัก น่าจะเป็นที่เดียวของประเทศไทยในขณะนี้ หากว่าท่านมีเวลา ขอเชิญท่านมาชมและกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลต่อครอบครัว และตัวท่านเองตลอดไป
เจริญพร คณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพ พระราชพัฒนสุนทรซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาร่วม กันมาไหว้พระมหาธาตุรามันเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ เพราะว่าพระมหาธาตุรามันเจดีย์แห่งนี้ ซึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านได้บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุไว้บนคอระฆัง ถ้ามีโอกาสได้กลับมาไหว้มาขอพร ก็ถือว่าเป็นมงคลในชีวิต นั้นก็ขอเรียนเชิญคณะญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันมาไหว้พระ แล้วก็มาขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิต การขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตโดยด้านการกระทำ มีสติให้รอบรู้ ให้รู้เท่าทันในความรู้สึกของเราว่าสิ่งไหนคือความดีสิ่งไหนความชั่วเราอยู่กันแบบไม่ต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่กันได้เพราะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็อยากจะเรียนเชิญญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมไหว้พระของทางวัดทรงธรรมครับขอเจริญพรญาติโยม